ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับวันนี้อยู่ต่างสถานที่นิดนึงนะครับอยู่บนรถนะครับพอดีกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากนะครับวันนี้ก็ขออภัยด้วยครับแต่ก็จะมีการหยิบยกมาให้สัก3คู่เหมือนเดิมแล้วกันครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันเนี่ยขอฝากเพื่อนไว้หน่อยใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับผมไปที่ทางเข้าหน้าช่องนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเอาเรามาที่แนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับไปกันที่ทางด้านของ UEFA Champions League คู่แรกก่อนเลยครับเป็นทางด้านของงูใหญ่ครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเหยี่ยวลิสบอนอย่างเบนฟิก้านะครับโดยสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานทั้ง2ทีมนั้นใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเบนฟิก้าเองก็เป็นเต้ยของลีกโปรตุเกสส่วนทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นก็เป็นเต้ยของลีกเซเรียอาร์กาโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะวันนี้ผมว่า2ทีมนี้มาเจอกันมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะเพราะ2ทีมนี้ฟอร์มดีนะแต่ถ้าวัดจากลีกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าลีกอิตาลีนั้นดูแข็งกว่านะแข็งกว่าลีกโปรตุเกสอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเบนฟิก้าเนี่ยประสบการณ์ในถ้วยใบนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับคู่นี้เนี่ยผมว่าเรามองฟอร์มไม่ได้เลยนะ head to head ที่เจอกันมาก็มองไม่ได้เลยเพราะว่ามันเก่งทั้งคู่ในช่วงเวลานี้แต่ถ้าเราดูจากกระแสเนี่ยนะครับจะบ่งบอกได้ชัดเจนเลยครับว่ากระแสณเวลานี้ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานและพักหลังๆมาเนี่ยงูใหญ่อินเตอร์มิลานเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าอย่างปีก่อนๆหน้านี้เนี่ยทีมจากอิตาลีได้เข้าไปรอบลึกหมดเลยแสดงว่าอิตาลีในช่วงนี้แบบถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนั้นคู่นี้ผมมองว่าคืนนี้เลือกไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้าไปได้ครับคู่นี้เลือกไปที่อินเตอร์มิลานครับสำหรับคู่ที่2ครับวันนี้ขอไปกันที่โบตันวอริเออร์สครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตีฟเนตโบโรนะสำหรับคู่นี้เนี่ยใกล้เคียงกันเหมือนกันนะเพราะว่าทางด้านของโบตันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งครับที่ปีนี้เริ่มต้นซีซั่นมาได้ดูดีเหลือเกินนะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยครับโดดเด่นมากวันนี้มาเจอกับสตีฟเนตโบโรทีมที่เป็นน้องใหม่แต่ทำผลงานได้ดีนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าสตีฟเนตนั้นมีฟอร์มที่ดีเหลือเกินครับการที่มาเจอกับโบตันแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ผมว่าสูสีอย่างแน่นอนแต่ว่าเกมวันนี้นะเป็นเกมในบ้านของโบตันซึ่งโบตันเองเนี่ยนะมีสถิติการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีเหลือเกินนะ แล้วสตีฟเนตเนี่ยนะครับถึงแม้จะฟอร์มดีแค่ไหนก็ตามแต่การบุกมาเจอโบตันที่บ้านโบตันผมว่าไม่ง่ายนะแล้วกระแสวันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเททางโบตันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าโบตันวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่น่าไปอยู่แล้วคู่นี้มองไปได้เลยครับที่โบตันวันเดอร์เรอร์สครับส่วนคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับวันนี้เราไปกันที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานทั้ง2ทีมใกล้เคียงกันนะจากอันดับตารางคะแนนเนี่ยเหมือนจะต่างกันอยู่เหมือนกันนิดหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเรามองจากฟอร์มลึกๆแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมนี้ฟอร์มใกล้เคียงกัน ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นแล้ว แต่หลังๆมาเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เริ่มจะดีขึ้น ก็เลยทำให้ตีขึ้นมาตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ของตารางเข้าไปแล้ว ส่วนทางด้านของไอ้เบอร์มิงแฮมเนี่ยนะครับเบอร์มิงแฮมเองเนี่ยก็ถือว่าคือปีก่อนๆเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านี้นะ แต่ปีนี้เริ่มต้นมาเหมือนจะค่อนข้างจะรั่วนิดหน่อยนะครับเกมรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้การมาเจอกันผมมองว่าจริงๆแล้วทั้ง 2 ทีมนี้มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกัน แต่ถ้าเราดูจาก rate เนี่ยนะครับหรือว่ากระแสเนี่ยนะครับต้องบอกตรงครับว่าวันนี้กระแสค่อนข้างจะให้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เหลือเกินนะฮะคู่นี้เนี่ยผมมองว่าวันนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้เลือกที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ3คู่หน้าช่องในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกมองที่อินเตอร์มิลานครับและคู่ที่2ครับมองที่โบตันและคู่สุดท้ายครับวันนี้มองที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับไปที่ทางเข้าหน้าช่องนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.